สวัสดีครับผม อีกคลิปนะครับผมตอนนี้ก็จะพาพี่น้องควานช้าง ลงเรือนะครับโอ้เป็นครั้งแรกเลยนะครับตื่นเต้นมากนะครับ <laughs> ที่จะได้ไปทำไปไหว้ปู่ปู่อือลือนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับคือ มาหลายครั้งแล้วก็ยังไม่เคยได้ลงไปสักทีเลยนะครับแต่ วันนี้คือมีโอกาสดีมากนะครับ หลังจากที่แห่งานมาแล้ว มีโอกาสได้ลงเรือนะครับ เออครับพี่น้องชาวช้างของเราสิบกว่า คนครับ
สิบคนบ่
แถวยาว <laughs> มาครับลงเรือครับผม
สิบก็ได้
ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
ถ้าสิบสองไปก็ได้สิบเอ็ดไปได้อยู่
ครั้งแรกในชีวิตของเรานะครับจะได้ ไปหาปู่อือลือนะครับไปขอโชคขอลาภนะครับขอพรนะครับผม
มาแล้วครับก็สิบคนน่ะลงได้หมดครับ
ผู้อ้วนไหนไม่มีผู้ช่วยไหน
มาเลยโอ้ยมามานี่หลายปีแล้วบ่เคยได้ลงมาจักเทือ ครั้งแรก <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นครับผม
เดี๋ยวเอาน้ำหนักเกินเด้อ
น้ำน้ำหนักเกิน
เกินนะเยาเด้อมันกำหนักเกิน
ผู้ใดฮู้ว่าน้ำหนักเกินลง
ไปอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ปวด เขานั่งอยู่หุ่นมูเนาะ
ไปเลยครับโชเฟอร์ครับ
คอยกับไปก่อนละ
ไกลบ่ครับผมไกลบ่
คอยนั่งแข็ง
สามสี่นาทีก็ถึงแล้วครับ
ที่คุณนาทีนะ
อืมประมาณมหอดโลกครับ
เฮ้ยบ่ฮอดลูก
ใจบ่
ขนาดเลี้ยวเห็นเกาะอยู่เห็นบ่
นี่ใกล้ๆประมาณห้าร้อยเมตรครับผม
อยู่สูงๆนะอยู่สูงๆนะ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในครับ ไปแล้วครับออกเรือแล้วนะครับโอ้โหบรรยากาศบรรยากาศนะครับ ท่าเรือ <laughs> โอ้เสียงดังเครื่องยนต์นะครับ ดูวิวดูวิวนะครับ แม่ท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะครับผม อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับผม สถานที่ท่องเที่ยว ปู่อือลือนะครับ ไปขอพรขอโชคขอลาภนะครับ ดูคลื่นน้ำโอ้ ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นมาก โอ้ลำนั้นกลับแล้วนะครับ เรากำลังไป โอ้อืดมากเลยเรือ มาทุกคนเยอะครับเรือวิ่งแทบไม่ได้ <laughs> นี่ นี่ก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม อยู่กลางเกาะเลยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะลงเรือเข้าไปที่ข้างในนู้นนะครับผม
เอ้ยตัวเล็ก มือออกครับมือออกครับ
ก็ได้ลงเรือแล้วนะครับผม เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปข้างในเกาะนะครับผม มาเลยมาเลยครับ
ถ่ายใส่ถ่ายใส่ก่อนถ่ายใส่ก่อน
<laughs> จัดยันครับว่าได้ตี <laughs> ว่ายน้ำครับไปด้วยเจ้า
ไปกูไปไหนกันละมา
<laughs> ว่ายน้ำครับไปเดี๋ยววะดิโอ้ต่ำ คือ
จะดูว่าหนุ่ม
ได้ทูบเลขมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะจุดให้ดูตอน ว่างๆก่อนนะครับ ทำบุญแล้วก็ได้ทูบเลขด้วยนะครับ
นี่นะคะ อันนี้วันอาทิตย์นะคะ
นะครับ นี่ของผมวันอังคารนะครับ
รอชมกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บใส่กระเป๋าก่อน นี่ก็ได้เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ เกาะนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
คุยดี
ครั้งแรกเลยนะครับ นี่คือต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ แล้วก็
นี่เลยนะคะ
ค่าบัตรคนละยี่สิบคะแนนนะครับ ได้บัตรมาด้วยนะครับ ตั๋วนะครับ เดี๋ยวนี่ก็จะเดินเข้าไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เป็นเกาะนะครับ เกาะ ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ
เพิ่งเคยมา
นะครับ ทางเดินนะครับ
ที่จะผ่านสองสามปีแล้วเพิ่งเคยมา
ก็มาทุกปีนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามาข้างใน
เคยได้ข้ามเรือมา
นี่นะครับ ก็มาถึงสถานที่แล้วนะครับผม
ขนลุกมากค่ะ
คนก็เยอะนะครับผม เราจะมาขอโชคขอลาภนะครับ โอ้โห
รอดูเลข
มาตั้งพี่ <laughs> โอ้เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วนะครับผม
คนเยอะอยู่
ครับ คนเยอะมากนะครับ นี่นะครับผมธูปคนละเก้าดอกนะครับ เพื่อที่จะไปไหว้นะครับผม ก็เราจะมาจุดไฟตรงตะเกียงนี้นะครับ จุดไฟตรงตะเกียงนี้นะครับ จุดให้น้ำเนี่ย แค่เอาร่วมกันแล้วก็จุด
บอที่ข้ามแดง
ตอนนี้พังแป้งกำลัง ขอโชคขอลาภนะครับผม ขอพรนะครับ โอ้ ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ต้องไปตีฆ้องด้วยหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จุดธูปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรอ เออขอพรก่อนนะครับผม ขอโชคขอลาภกับ หลวงปู่นะครับ